ไม่ไหวเพราะว่ากินเก่งล้ำไปนะเจ้า กระโดดแห้งๆแล้วนกสีเขียวชื่อว่าน้องเพลินนะเจ้า น้องเกิดใหม่นะเจ้าน้องขนกำลังออกนะเจ้า
เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ ณ บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลสบป้าดหมู่ที่สามตำบลสบป้าดจะโปรด
เกษตรกรรม และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรตื่นตัวเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยาม
ระดับอำเภอ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน มกุฎราชกุมาร เก้า ธันวาคม ในวันนี้จะมี
น้อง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 ถอยหน่อยครับ ถอยถอยถอยครับ
ลำดับต่อไป
เออ เอาไปเลี้ยงนะ เอาไปกินนะ
ท่านกำนัน ตำบลสบป้าดครับ กำนันท่านกำนันถนอมกุลพินิจมาลา ต่อไปผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะฮะผู้ใหญ่ชนะชัย ท่านผู้ใหญ่สมจิตวงปิน ครับพันปลาเรียบร้อยนะต่อไปเป็นพันไม้ หกแปดครับ
ขอประชาสัม
ท่านกำนันถนอมเป็นตัวแทนรับนะคะ ค่ะ ท่านผู้บริหารระดับสูงการไฟฟ้านะคะเป็นตัวแทนมอบนะคะ ค่ะและเรียนเชิญ
พัฒนาการไฟฟ้าแม่เมาะสามแสนบาทนะครับในการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์
ของรางวัลให้กับผู้ที่ เจ้าขณะนี้นะเจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังเดินเยี่ยมชมแต่ละคลินิกอยู่นะเจ้าตอนนี้นี่นะเจ้าวันนี้นะเจ้าจะมีไปแจกเป็น
ด้านด้านขวาของเวทีเล็กนะครับ จะมีโรงทานนะครับโรงทานจากหมู่บ้านต่างๆ ส่วนเวทีล่างตรงข้ามเวทีใหญ่นะครับ
เจ้าอันนี้รายการ เนาะเดี๋ยวจะมีอย่างเพิ่มเติมแจ้งเลยนะเจ้า
เอากล่องมาเลยครับด้านเวทีเล็กนะครับ
ไปกันแล้ว
ให้การต้อนรับท่านด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าการจังหวัดลำปางจะเดินผ่านเส้นนี้นะครับให้การต้อนรับท่านด้วยนะครับตามบูธตามซุ้มต่างๆนะครับ หมายเลขผู้โชคดีได้ปุ๋ยกระสอบต่อไปเอากระสอบแรกนั่นแหละสอง สามไหมหกเก้าหนึ่งงวดหน้านี่ท่านซื้อเลยนะ ท่านผู้ว่าการจังหวัดลำปางรับมอบปุ๋ยตาบัวทองนะให้ผู้โชคดีสี่ห้าและหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ สี่สี่ห้ากับหนึ่ง
คำตีมันหายนะครับตีมันหายเออก็เขียนลงไปเลย
แล้วหนึ่งเจ็ดศูนย์
คำตีมันหายไปนะ
สี่สี่ห้าครับสี่สี่ห้า
เราลงไปซักปฏิทินเนอร์ปฏิทินวันนี้นะครับวันไหนวันนี้วันจันทร์วันพุธอ่าวันไหน วัดใหม่ขึ้นวัดใหม่